โอ้ยเค็มเค็มจังเลย เปิดกาชาทีไรก็เกลือทุกที มาล้างความเค็มกับเจ๊น้ำกันดีกว่า เจ๊น้ำการค้า เติมเหรียญแมวราคาพิเศษ เติมถูกเติมไวแบบ high speed ต้องเจ๊น้ำเท่านั้นนอกจากนี้ก็ยังมีเกมอื่นอีกมากมายเลยนะ สนใจแล้วก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยเลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับพบกับผมตอนทบิโดนะครับ ก็มีกิจกรรมใหม่มานะครับ Monster Invasion นะครับกิจกรรมนี้เนี่ยมันเล่นยังไงนะครับ แล้วมันจะได้อะไรบ้างนะครับมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก็อย่างแรกนะครับก็คือวันนี้วันที่ 9 เดือน 9 โหฤกษ์ดีมากเลยนะฮะวันที่ 9 เดือน 9 เนี่ยคือ preparation phase นะครับ คือเตรียมตัวนะครับ แล้วก็นี่ครับคือเตรียมตัวต่อสู้ในวันที่ 12 นะครับ แล้วก็วันที่ 15 คือจะมีการเรียกว่าเป็นปะทะอะไรกันนะปะทะกับเจ้าปีศาจอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะอย่างแรกคือให้เรานะครับ accept quest ก่อนก็คือกดรับ quest นั่นเองนะครับพอกดรับ quest ปุ๊บเนี่ยมันก็จะวิ่งมาหา NPC ตัวนี้นะครับ ก็ให้เรานะครับกดรับ quest ไปเลยทั้ง2 quest เลยนะครับ quest แรกนะครับก็เป็น City Defense นะคือป้องกันเมืองนะครับ ก็คือให้เราเนี่ยมาช่วยนะ Rescue นี่คือกู้ภัยอะไรประมาณนี้ครับนี่ช่วยทหารพวกนี้นะครับที่กำลังบาดเจ็บนะฮะเพื่อที่จะ ไปปกป้องนะครับเมืองของเราต่อไปนั่นเองนะครับ แล้วก็มีสวดมนต์ด้วยนะฮะปึ๊บโอ้โห แล้วก็กลับไปคุยกับ quest คนเดิม NPC คนเดิมนะฮะ ก็กลับมานะครับส่ง quest ให้เรียบร้อยนี่เราก็จะได้เนี่ยเส้นนี้นะครับแล้วก็ได้นี่ใบ2อันนี้นะฮะ สำหรับที่จะ คล้ายๆเอาไปนะตรวจสอบนะครับมี City Defense Report กับ Evil นะครับอันนี้เฮ้ยมันขายได้ด้วยนะฮะ ขายได้เท่าไหร่ อ๋ออันละ10,000นะแต่อย่าไปขายนะฮะเดี๋ยวมันจะเก็บไว้ใช้นะครับอ่ะทำ quest ก่อนทำ quest ก่อนนะครับ ต่อมาก็เป็น Evil Investigation นะครับนี่ก็จะมี quest อีกอันหนึ่งเหมือนกันนะ ก็ให้เราไปทำ quest เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะพาเรามาที่พรนอตเนาะ แล้วก็เหมือนให้เราเนี่ย เหมือนกับว่า cleansing potion นะครับ เหมือนกับจะเอายาไปทำปรุงยาเพื่อที่จะปราบปีศาจอะไรประมาณนี้นะเดานะฮะเหมือนทำน้ำมนต์อะไรประมาณนี้นะฮะ เสร็จแล้วก็กลับมาที่ NPC นะครับเจ้า Wells เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะได้โอ้ทีนี้ได้เพชรได้อะไรด้วยนะครับนี่เสร็จแล้วมันจะได้ report พวกนี้มานะฮะ ทีนี้ผมลองรับ quest ล่างมามันก็จะมี quest แบบว่า ให้เรามาตีเนี่ย Evil Polling หรือว่าเจ้า Devilushi จิ๋วเนี่ยนะฮะ ด้วยเหมือนกันนะฮะ นี่ก็นับหนึ่งแล้วนะฮะ ปึ๊บ ตัว Evil Polling เป็นเผ่า Demon นะ ขนาดกลาง Shadow นะครับ ก็คือเหมือน Devilushi เลยนั่นเองนะ อันนี้มันเกิดเรื่อยๆนะ เห็นพร West ก็มีพร North ก็มีนะ รอบๆพรผมว่าพร South ก็น่าจะมีเหมือนกันนะฮะ มันเป็นส่วนหนึ่งของ quest นั่นเองนะ ชืบชืบชืบนะฮะ ไปครบส่ง quest นะครับ ส่ง quest ส่ง quest พอแล้วลูก <laughs> ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะกลับไปคุยกับ ABC นะครับ อ่ะปึ๊บนะครับชืบชืบ โอเคนะครับ ก็ เท่าที่ผมดูเนี่ยนะฮะ คือเขาบอกว่า Quest Completion เนี่ยได้ 5 รอบก็คือ ได้วันละ 5 นั่นเองนะครับ ทีนี้ผมครบ5 Quest แล้วนะครับ ผมจะลองกดรับดูไม่ได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปคือได้วันละ5 Quest เสร็จแล้ว ไอ้ report ที่เราได้มาเนี่ยนะฮะนี่เราจะได้ report ตรงนี้มาเห็นไหมฮะ Evil Investigation Report นะครับกับ City Defense Report นะครับ อันนี้เนี่ยเอาไปใช้ทำอะไรนะครับ ก็คือใน Special Event เนี่ย Monster Invasion เนี่ย เราสามารถกด Submit Report ตรงนี้ได้นั่นเองนะครับผมจะลองกดดูนะฮะ นี่ก็คือผมมี 10 อัน ผมก็ใช้หมดไปเลย 10 อัน ปึ้ง ต่อมาก็ Evil Investigation Submit Report เหมือนกัน ตึ้งนะฮะ โอ้ ทำไมมันขึ้นนิดเดียวเองวะ <laughs> เอออันนี้ก็แปลกเหมือนกันนะฮะ ผมคิดว่าคะแนนเนี่ยมันน่าจะเหมือนรวมทั้งเซิร์ฟเนาะ ตัวนี้มันจะแบบว่าเป็นคะแนนของคนทั้งเซิร์ฟช่วยกันอะไรประมาณนี้นะฮะ ต่อมานะครับก็จะมี quest guide อันนี้นะครับเนี่ยพอกด quest guide เนี่ยมันก็จะให้มาคุยกับ NPC ตัวนี้นะครับ ก็ให้เราคุยไปนะฮะ ครับเสร็จแล้วเราก็ทำ quest นะครับให้เรียบร้อยเนาะ ทำ quest จบแล้วได้แค่นี้ Eden Coin 100,000เซนี1,000เพื่ออะไรวะ งงเหมือนกัน แล้วก็เท่าที่ผมดูเนี่ย มันจะมี Evil Cloud ด้วยนะครับ กับ Devil Devilushi ตัวนี้นะฮะ แต่ผมก็ลองตีดูสักพักหนึ่งมันก็ไม่ได้อะไรนะ เพราะฉะนั้น อันนี้ไม่จำเป็นจะต้องตีเหมือนกิจกรรมไอ้ไข่ที่ผ่านมาก็ได้นะครับ มันไม่ได้มี MR หรืออะไรนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ มันอาจจะแค่แบบเป็น เอาไว้ให้เราทำ quest อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่า เดี๋ยวต้องดู3 ทุ่มอีกทีนึงเพราะเขามีการพูดถึงว่าเนี่ย เดี๋ยวมันจะมี Monster Invasion เนี่ยเหมือนกับว่า Monster มาบุกอะไรเงี้ยนะเวลา3 ทุ่มนะครับ เดี๋ยวตอน3 ทุ่มเนี่ยก็มาดูกันอีกทีเนาะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าก็ยังสงสัยเหมือนกันเพราะว่า มันก็จะชนเนาะ มันจะชนกับเนี่ย55พอดีนะเดี๋ยวก็ ต้องดูเหมือนกันนะครับว่า จะมี อะไรยังไงแปลกใหม่หรือเปล่า สำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ